จากผมไม่รู้เลยนะไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างนะครับมาเรียนรู้ตรงนี้ก็โอเคเลยครับ
จากผมเบื้องต้นน่ะไม่รู้เรื่องโซลาร์เซลล์เลยก็เข้าใจขึ้นก็จะลองไปปฏิบัติเอง
ก่อนหน้านี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> การที่ผมมาเรียนเนี่ยคุ้มค่าไหมกับเงิน 15,000 บาทเนี่ยหัวคุ้ม
ต้องเรียนตรงๆว่าผมไม่มีความรู้พื้นฐานมาก่อนเลยของโซล่าเซลล์นะครับมาที่นี่ก็คือได้รู้ทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติจริงนะครับ
ผมไม่มีพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย พอได้มาดูวิทยากรอธิบาย ลองจับจริง ๆ ลองหมุนน็อตจริง ๆ ก็ทำให้มีความเข้าใจมากขึ้นมากเลย
ได้ความรู้แล้วก็ได้รู้จักระบบโซลาร์เซลล์ว่ามีขั้นตอนการทำงานอะไรยังไง มีอุปกรณ์อะไรบ้าง ถ้าจะไปเป็นผู้รับเหมาที่จะทำต้องรู้จักอุปกรณ์อะไรบ้าง อันนี้ก็หนึ่งอย่างละที่ดีครับ แล้วก็อีกอันก็คือ connection ที่ดี ก็ควรมาเรียนครับ
ทุกท่านเลยนะครับที่อยากจะรู้เรื่องโซลาร์เซลล์ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงติดตั้งเป็นทั้งระบบ On Grid Off Grid Hybrid สถานีชาร์จ แนะนำให้มาเรียนกับ SY เลยนะครับ สอนได้ดีมากเลยครับผม
ผมแนะนำเลยนะครับ เพราะว่าคอร์สนี้เนี่ยอาจารย์ทุกท่านไม่หวงวิชา มีอะไรเปิดหมด สอนหมดทุกอย่างตั้งแต่เริ่มต้นครับ
มาเลยครับ อย่าคิดมากครับคุ้มคุ้มครับ มันไม่ได้แค่ความรู้ครับ มันได้ connection ได้เพื่อนๆพี่ๆได้อาจารย์ที่ปรึกษา เหมือนเรามีทีมงาน เรามาเพิ่มทีมงานของเราเพิ่ม connection
ดีครับคุ้มค่าครับที่พักตั้ง 3 คืน มีวิทยากรให้มีของให้ปฏิบัติจริง มีข้าวให้ทานห้องพักสวย ทุกอย่างโอเคเลยครับ ดีทุกอย่างเลยครับ